อดีตเจ้าของคลินิกเสริมความงามชื่อดังแฉ ดารานักการเมืองเรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาท เคลียร์คดีไม่สำเร็จสูญเงิน ห้า ล้าน พร้อมให้โอกาสคืนภายใน เจ็ด วัน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โลกโซเชียลและวงการบันเทิงสะเทือนอีกครั้ง เมื่อเอกณกร กอหิรัญ นักธุรกิจผู้เป็นอดีตเจ้าของคลินิกเสริมความงามชื่อดัง และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการความงาม ออกมาเปิดเผยถึงการถูกเรียกรับเงินโดยดารานักการเมืองคนหนึ่งเพื่อเคลียร์คดีความ แต่กลับเคลียร์คดีไม่สำเร็จ ทั้งนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นสร้างความสนใจและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาราคนดังกล่าวมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักไม่น้อย นายณกรณ์เปิดเผยว่า กรณีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อดารานักการเมืองคนดังกล่าว เสนอที่จะช่วยเคลียร์คดีให้กับน้องชายของเขา หลังน้องชายถูกจับกุมจากการใช้ซิลิโคนเถื่อนและคลินิกเสริมความงามที่เขาดูแล ดาราคนดังกล่าวอ้างว่าจะช่วยจัดการกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการให้ และเรียกรับเงินเบื้องต้นจำนวน ห้า ล้านบาท โดยน้องชายของเขายอมจ่ายให้เพื่อหวังให้คดีคลี่คลายเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม เวลาผ่านไปโดยที่ดาราคนดังกล่าวไม่ได้ดำเนินการใดๆ คดีไม่ได้รับการช่วยเหลือและเรื่องกลับเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย นายณกรณ์ยังเผยว่า ดาราคนนี้เคยขอเงินสูงถึง หกสิบแปด ล้านบาทเพื่อแลกกับการช่วยเคลียร์คดี โดยอ้างว่าจะนำเงินไปใช้ในการวิ่งเต้นและเจรจากับผู้มีอำนาจหลายฝ่าย แต่เนื่องจากน้องชายของเขาไม่สามารถหาเงินจำนวนดังกล่าวได้ จึงจ่ายเงินก้อนแรกไปก่อนจำนวน ห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่คาดหวังว่าจะช่วยให้น้องชายของเขาพ้นจากคดี และนำพาธุรกิจให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม การให้เงินในครั้งนี้กลับไม่เป็นผลตามที่คาดหวังไว้ ซึ่งเป็นเหตุให้เอกณกรออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด พร้อมเรียกร้องให้ดารานักการเมืองคืนเงินจำนวนดังกล่าวกลับมา นายณกรณ์กล่าวเสริมว่า ตนมีหลักฐานและเอกสารครบถ้วนเกี่ยวกับการเรียกรับเงินครั้งนี้ และพร้อมจะเปิดเผยหากดาราคนดังกล่าวไม่คืนเงินตามที่ตนได้ร้องขอ โดยให้เวลาถึง เจ็ด วัน ผมไม่อยากทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตไปกว่านี้ แต่ขอแค่คืนเงินที่ได้ไปก็พอ ผมมีหลักฐานการพูดคุย ข้อตกลงและเอกสารการโอนเงินทั้งหมด ถ้าไม่คืนใน เจ็ด วันนี้ ผมคงต้องขอพูดความจริงทั้งหมดให้ประชาชนได้ทราบ นายณกรณ์กล่าวอย่างหนักแน่น เขายังกล่าวอีกว่า ไม่อยากให้เรื่องนี้กระทบกับใคร เพราะหลายคนในวงการความงามก็คือพี่น้องกัน แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ผมจึงต้องออกมาแสดงความจริง และหวังว่าทางดาราคนนี้จะรับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไป หากเงินจำนวนนี้ได้รับคืน เรื่องก็จะได้จบลงในทางที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ ย้อนกลับไปในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการสถานพยาบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการบุกตรวจสอบและจับกุมคลินิกเสริมความงามจำนวน ห้า แห่ง ซึ่งคลินิกของน้องชายของนายณกรณ์เป็นหนึ่งในนั้น หลังพบว่าใช้ซิลิโคนที่ไม่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยพบว่ามีการใช้ซิลิโคนเถื่อนและสารเคมีอื่นๆที่ไม่ได้มาตรฐาน มูลค่ารวมกว่า สองจุดเก้า ล้านบาท การจับกุมครั้งนี้ส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านกฎหมาย และความเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากสำหรับคลินิกของน้องชายของเขา สร้างแรงกดดันให้ครอบครัวและตัวนายณกรณ์ในการหาทางออก เพื่อรักษาชื่อเสียงและสถานภาพของธุรกิจ จากการที่ชื่อเสียงของธุรกิจได้รับความเสียหาย น้องชายของนายณกรณ์จึงพยายามหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและฟื้นฟูกิจการ จึงเป็นที่มาของการติดต่อกับดารานักการเมืองคนดังที่เสนอว่าจะเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งขอเงินเป็นจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อให้เรื่องนี้คลี่คลายและเคลียร์ปัญหาทางกฎหมายทั้งหมด อย่างไรก็ตาม เวลาผ่านไปหลายเดือน เรื่องกลับไม่ได้รับการจัดการตามที่ตกลงไว้ โดยคดีก็ยังคงไม่คืบหน้าแต่อย่างใด หลังจากการเปิดเผยครั้งนี้ สังคมเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก โดยเฉพาะในโลกโซเชียลที่กระแสข่าวนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว หลายคนตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของวงการบันเทิง และความถูกต้องในเรื่องของการเรียกรับเงินที่ไม่มีหลักการ การเคลียร์คดีหรือใช้เส้นสายเพื่อให้หลุดพ้นจากปัญหาทางด้านกฎหมาย กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ รวมถึงข้อสงสัยว่าดารานักการเมืองคนดังกล่าว ได้เรียกรับเงินจากผู้ที่เดือดร้อนด้วยวัตถุประสงค์ที่แท้จริงอะไร และหากไม่ได้ช่วยเหลือตามที่ตกลง ทำไมจึงไม่มีการคืนเงินหรือชี้แจงใดๆต่อผู้เสียหาย จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้คนในวงการบันเทิง และผู้บริโภคที่ใช้บริการคลินิกเสริมความงาม เริ่มกังวลถึงการใช้งานซิลิโคน และสารเคมีที่ไม่ได้มาตรฐาน ขณะเดียวกันกรณีนี้ยังสะท้อนปัญหาของการเรียกรับเงินที่เกิดขึ้น โดยไม่มีการรับรองหรือหลักฐานในวงการ ทำให้ผู้บริโภคตั้งคำถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในคลินิกต่างๆทั่วประเทศ การเปิดโปงครั้งนี้ของเอกณกรณ์ถือเป็นสัญญาณให้วงการบันเทิง และวงการธุรกิจเสริมความงามต้องทบทวน มาตรฐานและความโปร่งใสในการดำเนินการ ซึ่งนายณกรณ์ได้ทิ้งท้ายว่า หากดาราคนดังกล่าวติดต่อมาคืนเงินภายใน เจ็ด วัน เรื่องทั้งหมดนี้ก็จะได้จบลงทันที